สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ หลังลาวพัฒนาครับเมื่อคืนนี้ออกครับพี่น้องเนาะ07900ครับผม07900ครับ คลิปนี้ครับน้ำเชียร์พารวยก็จะพาพี่น้อง FC ตาม ต่องวดเช่นเคยเด้อครับพี่น้องแนวทางลาวพัฒนา พ่อไพบูลย์ครับ ช่วงนี้เลขเด่นพอสองตัวเดินดีมากครับพี่น้องครับ เดินดีมาก แต่ว่างวดว่าหันเพิ่นก็ว่า8กับ9นี่ก็ถือว่าคะแนนทอกันอยู่ครับผม แต่ว่าพอเลือก8ครับพี่น้องเนาะ พอเลือก8เอามาเป็นตัวหลุดครับ เข้าเก้าเด้อครับพี่น้องเข้าที่9เลขออก07900ครับเลขติดบนล่างกับเข้าที่0ครับพี่น้องครับ เสียดายครับผมพอชนินเพิ่นหลุดครับพี่น้องเนาะ การประกบคู่ก็เลยหลุดไปครับ พอชนินเพิ่นกับ เข่าล่างครับผม ครับแต่ว่าเลขพอนี่ส่วนมากจะเป็น สายบนนะครับผมสังเกตว่า เลขพอไพบูลย์นี่จะเป็นเลขบน แต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นหลักสิบแต่ว่าวังหันไปหลักหน่วยครับผม9ไปหลักหน่วยครับก็ถือว่า มาครับพี่น้องเนาะเลขพอไพบูลย์ ครับ คลิปนี้ครับผมเพิ่นกะจิให้ต่องวดเลยเด้อครับผมแนวทาง ลาวพัฒนาของพ่อไพบูลย์ครับตามกันต่อสู่กันต่อครับพี่น้องเนาะเลขเด่นเดินดีของพ่อไพบูลย์ครับ งวดวันที่18ครับพี่น้องตุลาคม67ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางลาวพัฒนากับพ่อไพบูลย์ครับน้ำเชียร์พารวยกับขอ ขอบพระคุณพ่อไพบูลย์เด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับน้ำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังลาวพัฒนากับพ่อไพบูลย์กันเลยครับ พ่อครับ น้ำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับ สวัสดีครับน้ำเชื่อพระรวยครับผม
ครับพ่อ
ออกพรรษาได้มื้อนี้
ครับ ครับ <laughs> ออกพรรษา นี่เฮียนบ่พ่อมื้อนี้
อยู่เฮียนครับเหมือนมือสองสามมือนี่พี่เด็กซอยเอ็น
ครับ
บุญกฐินเป็นเน็ตพี่ๆน้องๆเฮ็ดบุญกฐินนะ
ครับผม
แต่สิได้หยุดยาว 3-4 มื้อละซอยเพิ่น
ครับพ่อ
ซอยงานครับ
ครับ โอ้เลขเล่านะพ่อนะ
ทั้งพ่อยืนบนมาหลายงวดเลยเด้เนาะ
ยืนบนมาหลายงวดนี่พ่อ
เพราะว่าอัน7 งวดมันที่เข้าบน6 งวดมันที่มาบน6 งวด
ครับ
ไปล่างแค่งวดเดียว แต่ว่าเลขติดบนล่างนี่มาข้างล่างเนาะ2 งวดหรอ
ครับผม บ่ไปน้ำกันโอ้เสียดาย
นี่ ครับพ่อถึงบอก FC พ่อไพบูลย์ไอ้ ระวังจุดนี้เด้อเพราะว่าเลขพ่อมันเน้นบน
ครับ
แต่ว่าเลขติดบนล่างนี่มันมาข้างล่างคันเอาไปประกบกับพอชนินมันบ่ล่ะ
ครับผม
ก็มาคนละอย่างเห็นบ่ผู้หนึ่งมาข้างล่างผู้หนึ่งมาข้างบนมันก็
แม่นอยู่พ่อเสียดายเริ่ม
เด็ด
มานำกันแล้วก็ แยกกันไปแล้วบัดนี้
แม่นครับแยกกันไปบนล่างเลย
<laughs> ก็ ถือว่าเดินดีนะพ่อเนาะเสียดายคะแนนมันก็ทอกันครับผมว่าหันแปดกับเก่า มาก
สูตรนี่มันบ่เคยผิดเลยเด้ เก่ามาเชื่อพ่อ
ครับพ่อ
คำนวณมามัน จักงวด70กว่างวด
โอ้สุดยอดดี
บ่ผิดจักงวดเด้
ครับ
ส่วนมากมันสิมาบน
เป็นบนนะครับผมสองตัวมาหนึ่งตัว
แต่ว่างวดนี้มันจังซี่เด้น้ำเชื่อพารวยเอ้ยมันได้3ตัวแต่ว่ามันสิเป็นร่อง2ตัว
ครับพ่อ
ที่สูตรที่บ่เคยผิดนี่70กว่างวดนี่ เริ่มเลยเนาะ
ครับพ่อ
ครับวันศุกร์แล้วครับเด้อวันศุกร์ ที่ฮอดนี่ครับผมเด่นมาก5
ครับ
4 6
ที่ได้แปดกับเก้าว่าหันบ่พ่อ
แม่นครับงวดนี้ได้5 4 6ครับ
อ๋อได้สามตัว5 4 6
ครับไอ้พ่อสิบอกให้ฟังก่อนเลข5นี่มันมา10สูตร
ครับ
เลข4กับ6มาแค่8สูตรเด้อ เอาเป็นตัวล็อกร่องครับผม
อืม ครับพ่อ
อันวิ่งโลดก็คือวิ่งโลดหาเด้อนี่เพราะว่ามันมา10สูตรเด้เว้ากันตามสูตรเนาะครับเนาะ
มัน ครับมันนั่นสีออกมาเกินหมู่อยู่เนาะพ่อ
แม่นครับ 10สูตรครับ
หมู่ ครับ
งวดนี้10สูตรมาตัวเดียวคือหากันวิ่งโลดคือวิ่งโลดหาครับผม
ครับพ่อ
ล่อง4กับ6กันละเอาเลขติดบนล่างมาเนี่ย013
เลขติดบนล่าง013
ครับครับ พ่อที่จัดให้6ชุดเด้อ
ครับพ่อ
ที่ตาม คิดละเอียดแล้ว จัดให้6ชุดครับผม
ครับพ่อ
50 51
50 51
40 41
40 41
60 61
60 61
ครับ6ชุดเท่านี้แหละครับเน้นหานะครับเด้อ50กับ51ครับผม
ครับ เน้น50กับ51 นี่แหละครับผม5เด่นที่สุดครับพี่น้องเนาะ จะสังเกตให้ดีเลยว่าเลขติดบนรางพอ สิไปรางนะครับผมก็ลองเบิ่งงวดนี้สิมาบนน้ำกันบ่ ครับ
ครับกันมาบนน้ำกันนี่มันก็คือเลขชุดกับเขาเนาะครับเนาะ
แม่นครับพ่อ
เพราะว่าไอ้เลขสูตรที่บ่เคยผิดนี่มันงวดนี้มันเด่น5 4 6นี่ต้องมาเห็นเลย 100% ครับข้างบนครับผม
ครับพ่อ 5 4 6เน้น 50 51ครับออก 00
โอ้ยเสียดาย เสียดายหวยเก่าไอ้เหี้ยเนาะหวยไทยให้927แม่นวะ
ครับพ่อ เทิงเลขฝันนี่พอสิมามักสิมาตัวหนึ่งเนาะพ่อเนาะ โอ
มาตัวนี้
้ 6 4 6มายืนแล้ว
โอ้ยเลขหกยัง มา6 7งวดแล้วเลขหกข้างบนไหม
ครับ
6 7งวดแล้วดิทำมานี่โอ้ยสัก
6 เลขล่างเนี่ยบ่ต้องพอถึงเลยนะพ่อ 00 ยกผลประโยชน์ให้ เทิงเงินออกเล่าอีกไหมพ่อป้าด
เลข ต้องไม่ใช่พ่อมักศูนย์แห้งแห้งเลขลางงวดที่แล้วพ่อเล่นแต่04กับ08เท่านั้นล่ะ
ครับ
ออก00 โอ้ย
ออก 00หมดกันเลยสู่กันไหมพ่อ
ครับผม
ฝันไปพ่อนี่
ยังครับมือแรงนี่แหละครับ
ครับ
มือแรงวันพระใหญ่
แม่นอยู่พ่อ เอาก็มาเชียร์กัน ขอบพระคุณพ่อไพบูลย์เด้อครับพ่อวันนี้สิรบกวนพ่อสักนี้ครับ
ครับผมเข้ามาเชียร์น้ำพระรวยอยู่ดีไม่แห้งนะครับเด้อ
ยังไงก็ อยู่ดีไม่แห้ง
ครับ
สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม ลาวพัฒนาพ่อไพบูลย์ปล่อยตองวดเด้อครับพี่น้องครับ งวดนี้เพิ่นได้3ตัวครับผม3ตัวแต่ว่าก็มีตัวเด่นโดดเด่นกว่าหมู่อยู่ครับพี่น้องเนาะ5 4 6เด่นไปที่5ครับผมรูด5เป็นเลขเน้นบนนะครับผมสังเกตเบิ้งเขาตะบนครับ เลขติดบนล่าง013ครับพี่น้องเนาะเพื่องวดนี้ไปน้ำกันอยู่ครับผมเพื่องวดนี้พอไปน้ำกันเพราะว่า2งวดนี้จะลงล่างครับผม013ประกบคู่50 51 40 41 60 61ครับ พอเน้นไปที่50กับ51เด้อครับพี่น้อง50กับ51ครับ เอาพิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเนาะจังใดก็มาสู่กันต่อกับแนวทางลาวพัฒนาพ่อไพบูลย์ครับ ท้ายคลิปนี้ น้ำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง 18 ตุลาคม 67 สวัสดีครับ